ญิงสุนิสาแสงประดับ หรือว่าน้องจันเจ้าจากหมู่บ้านแสนภูมิขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อ่า มาแล้วนะครับ น้องจันเจ้าใช่ไหมฮะ มาด้านนี้เลย
เชิญแนะนำตัวแล้วก็ขอคะแนนได้เลยนะคะ
ประเพณีลอยกระทงตรงฝั่งน้ำ เป็นวัฒนธรรมมีค่าล้ำนำสมัย ถือกำเนิดแต่บางหลังครั้งสุโขทัย มีตำนานสลักไว้ในศิลา ว่าสนมนพมาศฉลาดคิด ได้ประดิษฐ์กระทงหลวงทวนบุปผา พระดวงเจ้าพอพระทัยในกัลยา ได้ชื่อว่าท้าวศรีจุฬาลักษณ์นักคิดเอ่ย Good evening, dear judges. My name is Sunisa Sengpradap. Nickname is Chan Chao. I am nine years old. I'm studying in grade four at Pratuchai School. กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูผู้เข้าประกวดหมายเลข เจ็ด เด็กหญิงสุนิสาแสงประดับ น้องจันเจ้า อายุ เก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ สี่ โรงเรียนประตูชัย มาจากหมู่บ้านแสนภูมิ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และอย่าลืมเป็นแรงเชียร์และแรงใจให้น้องจันเจ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องจันเจ้าค่ะ